ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ มันเป็นคลิปที่ฉันไม่รู้ว่าจะเปิดคลิปว่าอะไร จะพูดว่ารีวิว ก็พูดได้ไม่เต็มปาก เพราะว่าไม่ได้ปิดอีเวนต์ ขอใช้คำว่าเกือบจะเป็น ดาบสวิต jetpack หนามน้ำแข็งแล้วกันนะ คือฉันใช้จี้เครื่องรางครอบครัว ที่มีความสามารถในการทอยหน้าหลัง ใช้ jetpack แล้วก็ใช้ความสามารถหนามน้ำแข็ง จากปืนฟองหนามน้ำแข็ง ถือว่าเป็นการรวมครบ จบในคลิปเดียวเลยแล้วกันนะ ตัวละครที่ฉันจะใช้ก็ขอเป็นกร จี้เครื่องรางชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นหมวกไทเทเนียม เราก็มาเจอกับสกาเลตอีโวได้เล่นเป็นคนแรก ขอทอยก่อนแล้วค่อยส่องจี้เครื่องราง สกาเลตน่ากลัวตรงที่ว่า เขามีความสามารถในการสาปให้เราเป็นหุ่นไล่กา เธอ นี่ขนาดเรามีความสามารถเลือกทอยหน้าหลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยังไม่ติดให้เลย คือดาบสวิตเนี่ย ความสามารถของมันคือการเลือกทอยหน้าหลัง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเรายืนอยู่บนแลนด์มาร์ค ติดตั้งหนามน้ำแข็ง ดาบสวิตข้อดีของมันคือ มันช่วยลดระยะทางในการทอยสมมุตินะ เมืองที่เราจะต้องทอยเนี่ย มันต้องทอยไกลมาก เบิ้ลประมาณสองครั้ง มันถึงจะไปถึง แต่ถ้าเรามีความสามารถในการเลือกทอยหน้าหลัง มันช่วยลดระยะทางได้เธอ ฉันจิ้มผิดนะเมื่อกี้เนี้ย ฉันจะจิ้มพื้นที่พิเศษ แต่ไม่เป็นไร มาส่องจี้เครื่องราง สกาเลตเธอ เขามีดาบหนามน้ำแข็ง รองเท้าโล่ดอบ หมวกไทเทเนียม ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นโดนระเบิด มีโอกาสการแพ้วิกอยู่นะ ทอยเบิ้ลสิบสองไปก่อนเธอ สร้างสามเลยนะ โดนระเบิดอ่ะ มันเป็นจี้เครื่องรางที่เกรียนจริงๆ ขอทอยสิบ มาสร้างเมืองตรงนี้ ลุ้นแปนเธอ เราต้องทำให้สกาเลตไม่สามารถสร้างโล่ได้ก่อน เพื่อความปลอดภัย ทอยเบิ้ลอีกครั้งหนึ่งไปเลย มาสร้างแลนด์มาร์กนะ ขอเคลื่อนย้าย มาที่เมืองตรงนี้ เมื่อเรายืนอยู่บนแลนด์มาร์คหู จะแพ้วิกก่อนไหมเนี่ย ความสามารถหนามน้ำแข็งทำงานนะ เมื่อจบ turn ของเรา เมื่อเรายืนอยู่บนแลนด์มาร์ค มันจะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในการสร้างหนามน้ำแข็ง ถ้าใครชอบความสามารถ ในการเลือกทอยหน้าหลังเนี่ย ดาบมันจะค่อนข้างตอบโจทย์ ส่วน jetpack มันช่วยเรื่องการพลาด หรือช่วยพลิกเกมในจังหวะที่เราอะไม่สามารถทอยไปถึงตรงนั้นได้ ยังไงก็ต้องใช้ความสามารถ jetpack เพื่อไปให้ถึง ฉันขอทอยห้าเธอ กลับมาที่เมืองของเรานะ เคลื่อนย้ายมาที่คูณสิบหก พูดก็พูดเถอะนะ ความสามารถหนามน้ำแข็งเนี่ย มันต้องหวังพึ่งดวงในระดับหนึ่งเลยเธอ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มองว่ามันเยอะไหม มันก็เยอะ แต่โอกาสการไม่ติด มันก็มีเยอะเหมือนกัน ขนาดตัดการ์ด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของฉันเมื่อกี้เนี้ย มันยังไม่ทำงานเลยเธอ ฉันขอทอยถอยหลังนะ มาที่ สิบสอง
เชิญพักผ่อนในห้องพัก
ถ้าฝั่งตรงข้ามมีความสามารถหนามน้ำแข็งเหมือนกัน jetpack หนามน้ำแข็งเนี่ย มันจะช่วยแก้สถานการณ์เราได้นะ แต่มีข้อแม้ว่าฝั่งตรงข้าม ต้องไม่มีพื้นที่คำสาป หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ความสามารถในการยกเว้นค่าผ่านทางของเราไม่แสดงผล ฝั่งตรงข้ามเขาก็มีหนามน้ำแข็งเหมือนกันเธอ ตอนนี้ของฉันหายไปละ แต่ฉันไม่กลัวเท่าไหร่นะ ยังมีหมวกไทเทเนียมคอยช่วย ยังมี jetpack คอยช่วย แต่สิ่งที่ต้องระวังคือ โอกาสการแพ้วิกนี่แหละ กดคู่ติ๊กเบาๆทอยสองก่อน เคลื่อนย้ายมาเลย พาสกาเลตมาที่แลนด์มาร์คของเรา ทอยเบิ้ลอีกครั้งหนึ่งได้ไหม ลงเมืองของสกาเลตไม่เป็นไรเธอ เรามี jetpack มาที่เมืองตรงนี้ ขอเคลื่อนย้าย ต้องจบวิกเธอ ลุ้นหนามน้ำแข็งโอเค หนามน้ำแข็งทำงาน ตอนนี้คือต้องลุ้นให้สกาเลตโดนดัก ถ้าสกาเลตไม่โดนดัก เรามีโอกาสแพ้เลย กดคู่ ทอยสี่ ขอเคลื่อนย้ายมา เมืองละกัน เราเหลือเจ็ตแพ็กหนึ่งครั้งนะ ทอยสิบสองไปข้างหน้าแล้วกันเธอ ฉันจะเคลื่อนย้าย มาที่เมืองของเรา พาสกาเลต มาตรงนี้เลย สกาเลตเขาจะป้ายสีเราให้ได้ ยากอยู่นะ กดขี้ทอยถอยหลัง ไม่สามก็ห้า ตรงนี้มั้งน่าจะเมืองแพง โอเคเธอมาถูกหลังละ แต่สกาเลตยังไม่ล้มละลายนะ ความสามารถหนามน้ำแข็งอะเธอ มันป่วนมากๆ ถ้าเมืองแพงนะตอนเนี้ยสกาเลตคือไม่รอดนะ เมืองฉันถูกไง สกาเลตเลยเดินสบายเลย Jetpack ของฉันหมดแล้วด้วย ทอยสองได้ไหม เราต้องกำจัดสกาเลตให้ได้ คือตอนเนี้ย หนามน้ำแข็งทั้งของฉันของสกาเลตคือมีหมด มันทอยลำบากมาก เมืองตรงนี้ ก็น่าจะแพงไม่พอที่จะล้มละลายสกาเลต เขาน่าจะยังขายได้อยู่ โอเคเธอ สกาเลตตัดสินใจล้มละลาย มันทอยลำบากนะ หนามน้ำแข็งอะถ้ามันเกิดขึ้นมา ต่อให้มีหมวกไทเทเนียม ก็ตัดสินใจทอยยาก ก็จบไปแล้วนะเธอสำหรับการเล่นจี้เครื่องรางดาบสวีท แล้วก็เจ็ตแพ็กหนามน้ำแข็ง ที่ไม่มีเลย ก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะ คลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย